สวัสดีครับอยู่กับช่อง ninjanama007 วันนี้เราจะถ่าย
กด
Minecraft
อีจะมาค่ะ
Minecraft Minecraft
และนี่คือเราเริ่มต้นไปได้เยอะกันแล้วนะครับนะ
ได้เองได้เหล็กมากี่ก้อน
ได้มา2ก้อนเอ้ย3 3 3 3ก้อน
เองเอาไหมเขาก่อน เขาจะให้ท่านผู้ชมดูด้วย แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมอาจจะแบบ นานหน่อยเพราะว่าผมจัดที่ด้วย นี่ครับเห็นยังครับ
โอ้
ท่านผู้ชม
ว้าว
ผมมีเหล็ก4ก้อนแล้วผมเริ่มต้นได้ดีเลยตอนนี้ผมจะคัดท็อต
เราเริ่มต้นได้ดีมากเลยนะเนี่ย หรือเปล่าวะ
ทำไมเราดวงดีจังวะครั้งเนี้ยเจอเหล็กเลยอะ
มันก็ไม่เชิงว่าดีหรอกนะ
เอ๊ะเอาท็อตไปเอาท็อตไป เฮ้ยลืมแบ่ง
เดี๋ยวทำไมแหลกจังวะ
เองเขามีท็อต เองเอาท็อตไป8อันเพราะเขาใช้ไป1เขาเหลือ7อัน
โอเคกูได้แล้วท็อต ยูฮูที่นี่รู้สึกสวยงามเลยนะจ๊ะ
เองถ่านเต็มเลย เองลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวส่วนเขาจะ ดูเรา น้องเขียวโอ้โหเลขเขียว มาปุ๊บเจอปั๊บ
น้องเขียว มึงรู้สินะน้องเขียวคือใคร
เอ๊ะอย่ามานะ โอ้ยเหี้ยกูจะเอา
นั่นไงกูได้ยินเสียงแล้ว
การ เอ๊ะอยู่ไหนอะเขาจะลงถ้ำ
คือมาค EP 1นะว่าเราอาจจะมาเล่นกัน2คนเพราะว่า อีกคนนึงเขา คือเขาไปต่างจังหวัดแล้วคือคอมเขาไม่มีคอมนะ
เดี๋ยวเราจะทำหลุมศพให้เขาไว้ก่อนเนาะ
คือไม่ได้เอา เดี๋ยวค่อยทำหน้า
เดี๋ยวค่อยทำหลุมศพให้เขาแล้วก็ห้ามเอาหญ้าเข้าไปในนั้นเด็ดขาด
FOB กูขอเล่นสัก85แล้วกัน
มึงได้เปิดกราฟิกไหมวะกูไม่เปิดโดยเด็ดขาดตามได้คือจบ เอ็งอยู่ไหนอะ
ฮะ
เขาจะเผาเอ็งอยู่ไหน
การใช้โปรแกรม OBS ในการอัดคลิปนี่มันเป็นอะไรที่แบบ
ดี
แหลกมาก
ใช่ดีมากเลยอ่ะกูเจอหมูตรงนั้นแต่ว่า
ปกติใช้แต่ของ Windows ในการอัดนะ
ตอนนั้นกูเจอเห็นหมูเองได้เหล็กมายังเดี๋ยวเขาขุด เขาเดี๋ยวเขาเผาเองเลย
นี่เดี๋ยวขอคราฟเตาเผาก่อน
เฮ้ยเขาครับด้วย ประหยัดเวลาขึ้น เองครับเตาเผาทั้ง2 อันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวเราจะเป็นมนุษย์ถ้ำกันไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่ใช่
เป็นมนุษย์ถ้ำกันไปก่อน
เองย้ายถิ่นเลย ย้ายไปลงในเหมืองเลย
เราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
คลิปแห่งความบรรลัย ไม่เอาดีกว่า Minecraft Series EP 1มาละ เฮ้ย100 วันก็ดีนะ
นะครับ EP 1
Minecraft EP 1 100 วัน
นะครับเอาชีวิตรอดในคืนแรก EP 1เอาชีวิตรอดในคืนแรกกับเพื่อนสองกันกับเพื่อน
ใช่เองตามเข้ามาเขาขุดอันนี้ไว้
ประมาณนั้น
เราจะไปเป็นมนุษย์ถ้ำมัน เราเองขุดถ่านแถวนี้ก่อนเดี๋ยวเขาปักท็อต เขาเองเดี๋ยวเขาจะปักท็อตลงไปแล้วเองค่อยตามเข้ามานะ เองเขาเดี๋ยวเขาสำรวจเองตามแสงท็อตมานะเองขุดถ่านให้ได้มากที่สุดไว้ก่อนถ้าเริ่มมืดแล้วให้ตามท็อตมาแล้วกัน ขอร้องนะคือให้ขุดถ่านก่อนด้านบนอ่ะเดี๋ยวเขาจะลงเหมืองด้านล่าง
ปุบปากไอ้จ้า
ท่านผู้ชมคลิปผมจะติดเหลืองแล้วเย้ อย่างน้อยผมก็ได้ถิ่นฐานกันแล้วแต่ตอนนี้
ทำไมเซิร์ฟแม่ง delay อย่างวะ คือมันไม่ใช่ที่เน็ตกูนะมันเป็นที่เซิร์ฟ
ใช่ มึงแน่ใจนะ ไม่ใช่ pickaxe อันนี้เพื่อความประหยัด
โหนั่นคือถ่านมีเยอะมาก
เองฐานเราอาจจะแบบ เข้ามาในซอกมั้งไม่รู้อะ จำไม่ได้ เองเขาสร้างที่สำหรับอันนี้ก่อน นี่โต๊ะครับ
ขุดมา เอ้ย เนี่ยเซิร์ฟมึงเป็นไรวะโคตรดีเลย เนี่ยกูขุดหินไปแล้วขุดไปปุ๊บหินก็กลับมา คืออะไร
เขาก็เหมือนเองนั่นแหละเซิร์ฟแม่งดีเด็ด เองเริ่มมืดแล้วลงมาในถ้ำเร็ว
เนี่ยอีกแล้วแม่งดีเลยชิบหาย
ถูกต้องมันดีเลยมาก มากมากคอมกูค้าง แบบ ถ้าสมมุติเองเปิด shader ใน map ในเซิร์ฟนี้มันจะบอกว่านรก เองพอแล้วก็ได้นะ
ว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว pickaxe ใกล้จะพังแล้วด้วย
ลงไปในถ้ำลงไปในถ้ำเราจะเป็นมนุษย์ถ้ำอุกะอุกะอุกะ เดี๋ยวเอง เราจะเผาเหล็กด้วย
โอ้โห มึงดูเน็ตกูดิ
FPS เองเท่าไหร่อ่ะ
อยู่ที่60 70
เขาก็ที่60ใน OBS นะ เองแบ่งอันนี้ด้วยนะเพื่อความเผาเร็วนะ มาฝึกว่ายน้ำด้วย ตานลม
เออ pickaxe พังละ
เองเข้ามาตามใน มันจะมีน้ำอยู่แล้วเองจะเห็นฐานทัพเลย เองลงมาในถ้ำนะ
แป๊บนึงนะ
มันจะขุด
แป๊บรอก่อน
เองดูให้ในสองเตาเผานะมันจะมีเหล็กสองอันเท่ากันและให้เองแบ่งถ่านหิน
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆนะ
นี่น่าอยู่ข้างล่าง
เองจะเห็นน้ำนะ ถ้าเองลงมาละเกือบด้านล่างสุดอะ
นั่นไงเห็นชื่อแล้ว แหล่งดินฐาน ในคลิปต่อไปเราจะไปเล่น The Mimic Chapter ที่2กันนะ
เฮ้ย chapter 3เลย
เราต้องข้ามไป Chapter 3อ่ะ ก็ขออภัยด้วย
ก็กูถ่ายคลิปไปแล้วอ่ะ เราต้องไป chapter 3เลย เอ็งเห็นเขาไหมเนี่ยเขาลงมาแล้ว ตามประตูลับ เอ็งแบ่งฐานให้เท่ากัน เอ็งเอาฐานมาให้เขาแม่ไหม
ไม่ต้อง โอ้โห มั่นใจนะว่ามึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ Minecraft อะ
ใช่
แล้วทำไมไม่คราฟกล่องวะ
ก็มันเริ่มต้นนะกูขี้เกียจไงเข้าใจไหม มึงอะไม่รู้ซะแล้วว่าถ้า แบบเราขี้เกียจแบบมันจะเปลืองทรัพยากร ถ้าเราคราฟกล่องตอนเนี้ย
ไม่ มึงแค่ไม่รู้
เองเราคิดว่าเราต้องห้ามเป็นมนุษย์ถ้ำแล้วไปถ้ำอื่นแล้วอะถ้ำนี้มันตันแล้ว เองอันเนี้ยเราจะคราฟโล่กันก่อนนะ
เดี๋ยวกูขอคราฟดาบมาก่อนแล้วกัน
เองมีเหล็กใช่ไหม เขาคราฟ
เอาเหล็กไปหมดเลย
เองเดี๋ยวเขาคราฟโล่ให้ด้วยนะ โทษนะที่เอาไม้เองไปอ่ะ ไม้เองเหลืออยู่ เองเดี๋ยวเขาขอครับท็อตเป็นบางส่วน และนี่คือเหล็กเขาให้2 อัน แต่เขาไม่มีเหล็กในตัวแล้วไงประเด็น เองเราคิดว่าเราต้องย้ายถ้ำแล้วเว้ย
มันมีแค่สองอันนะ
คนละ26 28 อันแล้วถ่าน ต้องย้ายถ่านทับแล้วอ่ะเองมันจำเป็นเว้ย
ต้องย้ายถิ่นฐาน มาเดี๋ยวกูเอากล่องเอง
อึ๊บโอเคโอเคถ่านอย่างน้อยเอง
อาจารย์แล้วก็เอาพวกของมึงไปด้วยอย่างเช่นถ่าน
ย้ายแล้ว
สติ๊ก เอาเหล็กเอา
มันใช่ส่วนรวมตอนนี้นะ
แล้วก็นี่อาหาร
ดาบไปด้วยเองถ้ามี monster เยอะอะให้เอาดาบนะแต่ถ้ามีแค่ตัวเดียวให้เอาขวานเพราะว่าดาบอะ ถ้าสมมุติเองอะใช้ผิดโดยการที่แบบใช้ขวานกับทีเดียวอะ เอ้า
เออ
ค่อยกันแล้วครับ
ทำไมเซิร์ฟแม่งดีเลยอย่างวะ
เองเก็บท็อตตรงนี้ละ ปาไปกัน เก็บท็อตนิดนึงนะเพื่อความประหยัด ไอเอาท็อตนะ
ตรงนี้มีถ่านกูถ่านไว้ด้วย
เอง ตอนนี้คือ ขั้นแรกอะคือเราจัดของให้ได้ก่อน เขามี1 กล่องนะ ขึ้นนะขึ้นกัน ขึ้นไปด้านบน เราจะย้ายถิ่นฐานแล้วเว้ยเองคือเขาจะสอนนะถ้าสมมุติมี2 ตัวขึ้นไปให้เองใช้ดาบและรอมันแบบมี อันเนี้ย damage มันจะแรงขึ้นแล้วมันจะมีแบบฟันหลายตัว
กูรู้แล้ว
ถึงแม้เองจะ
กูเล่นมาครับมานานพอๆกับมึงนั่นแหละ กูเล่นตั้งแต่2016แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งนะ ตอนนั้นมึงเกิด
ตอนนั้นกูอยู่ประมาณป.1 อ่ะหรือเปล่าวะไม่ใช่ดิเออกูอยู่ประมาณป.1 น่าจะ2019
พอจริงอะกูเล่นแบบ คือกูอะ
โอ้โหมืดแล้วอ่ะ อุ้ย skeleton
มีโล่ไหมล่ะ เฮ้ย กูเผลอติดเบอร์รี่ โอเคไม่เป็นไร เองใช้ขวานนะ ถ้ามีตัวเดียวแต่ถ้ามีหลายตัวก็แบบลุมเองอะ ใช้ดาบ
อันนี้มีแต่เบอร์รี่ที่เราสามารถกินได้
เบอร์รี่ หมู ไก่ เก็บหมูกันเถอะ
ฆ่ามันเลย
ใช้ขวานใช้ขวานนี่ถ้ามีตัวเดียวอะไรแบบเนี้ย กูรู้สึกเห็น skeleton เอ้ยหมู หมู กูบ้าคลั่ง
เอ๊ะ ไก่เวน ว่าเราต้องข้ามไปเกาะนู้นดีกว่า เราจะไปหาหมู่บ้านกัน
ใช่
นะ
เราเดินทางเอ้ยเราต้องสร้างแถวนี้นะเพราะว่าไอ้นิวถ้าเกิดแล้วอ่ะเอ้ยเองทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย ไอ้นิวมันจะมาตามแสงได้
ไอ้นิวมันน่าจะเกิดบนนู้นอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเข้าเซิร์ฟมา
ถ้ามาเข้าเซิร์ฟมาตอนกลางคืนมันจะเห็นท็อตอ่ะ
เราต้องไปตามทางนู้น
ให้ตามมันโอเคไหม เขามีท็อต28อันตอนนี้เพราะว่าเขาเก็บท็อตจากในถ้ำ โอเคมี skeleton เฮ้ย มึงมาตัวเดียวใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ย skeleton ไม่เอาไม่อยากดู
เดี๋ยวน้องเขาได้ธนูมาแล้วอะ ระวังด้วยนะ เขาใช้ท่าเหมือนดีมเลยกระโดดแล้วกดชิป อันนี้สอนผู้ชมไปด้วยถ้าใครรู้แล้วก็ น้องเขียว เขาเจอไบโอมใหม่แล้วเอง ต้นโอ๊กอะต้นโอ๊ก
ฮะมึงรอกูด้วยดิ
เอ๊ะเขาจะตายเขาจะตาย เองเราต้องปักท็อตด้วยนะ แบบให้ไอ้นิวตามแสงมา เขียว
อ้าว
เอ๊ะเขาจะตาย กดแล้วออกห่างนะตีหนึ่งครั้งแล้วออกห่างโอเคได้การโพเดอร์มาไหม อันนี้ต้องเงยหน้าขึ้นแม่งจะปลูกให้อัตโนมัติ
อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้หนึ่งตัวเสีย
เอ๊ะปักท็อตไว้ เอ็งเราจะไปทางป่าโอ๊กนะ ปักท็อตปักท็อต ปักท็อตด้วย เข้าใจไหมต้องปักท็อตด้วยนะ
อุ้ยหมู
ไอ้นิวจะได้มาตามได้
กูขอ กูบอกว่ากูขอ
ฮะ เอ็หมูนี่
อ้าวโอ้กูหลุดเซิร์ฟอีกโอ้
หลุด มึงก็อย่าหัวร้อนดิ
นาทีตอนมึงหัวร้อนล่ะดิจ๊ะ
เออว่ะ อาดูเซมิโอแบนแบน จากนั้นนินจาก็โดนเซ็ตหยอดตลอดชีวิต ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยแล้วเข้าเซิร์ฟไม่ได้ไอ้สัส
โอเคเองเข้าเซิร์ฟมาแล้ว เอ็งมาตามท็อตนะ เขามีเนื้อหมู10 ชิ้นเราพักตรงไหนเอ้ยเจอถ้ำแล้ว เป็นถ้ำที่ดีซะเหลือเกิน เอ็งตาม
อ๋อตัดไม้ด้วย
เดี๋ยวเขาจะรอแสงท็อตปลายทางตรงนี้ หูเลวิน เอ็งตามมานี่เลวีนตรงนี้
ไหนเดวินวะ
เหมือนเลวีนเลยว่ะ แต่ไม่รู้ว่ามี Warden หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
Warden มัน 1.20 หรือว่า 1.19 วะ มันมีสองทางให้เลือกแหละ ไอ้คิดตันมันWarden น่าจะไม่มีอ่ะเวอร์ชันเนี้ย ทำไมเราต้องเลือกเวอร์ชันนี้ด้วย
ตั้ง19นะเว้ย
มันไม่มี Warden หรอกเฮ้ย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
เกือบไปแล้วกูอีเกือบแตก เอ็งเราเป็นมนุษย์ โอ้ว้าวเพื่อนรักเพื่อนรักอ้า
สวย
อย่าใช้ดาบนะถ้ามีตัวเดียว ลงไปเรื่อยๆ
ก็กูชอบความตีเร็วอ่ะ
โอ้น้ำเขียวสองตัวเห็นไหมเพื่อน
มึงไม่สามารถห้ามมันได้ เพื่อนรักว่าไง
เอ็งอย่าเพิ่งจบขึ้นไปนิดนึงสักหนึ่งบล็อกแล้วก็ตีมัน
มึงอย่าพูดลงไปเลย
มึงอย่าลงนะ
โอ้โหย
ไม่เยื่อนอย่าทำสิ่งนั้น ขอไปด้วยขอ
ไม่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 
อย่าเราต้องลงไปจริงๆว่ะเอง
โอ้โห
อึ๊บ โอ้สามตัวอีเหี้ย เอง ใช้ดาบนะ
อะไรระเบิดกู
อ้า
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวกูตามท็อปไปก่อนเองเก็บของเขาไว้แหละ
เออกูเฝ้าของมาให้
เฝ้าของนะ
เออ
เอ็งเก็บเนื้อเขาแล้วรีบเผาซะ แล้วกินได้เลย เพราะเขาลืมบอกเองว่าเขามีเนื้อ10 ชิ้น
แป๊บนึงนะ ฮึบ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 
เองเก็บของเขาได้ตามสบายโอ้ต้นนี้อย่าไปปลูกเพาะพันธุ์ เองเขาเก็บตัวอย่างต้นนี้มาด้วยมันมีประโยชน์ภายในอนาคตนะ ไม่เหมือนต้นโอ๊กนะไอ้ โอ๊กอะ
เฮ้ยเกียวลิตัน
เก็บของเขาไว้ยัง
เออเก็บมาแล้ว
เผาเนื้อหรือยัง
ยังไม่ได้เผา ไอ้มึงอยู่ไหนอ่ะ
กำลังลงมา
อุ้ยเจอเหล็ก
เขาเจอจุดที่เขาตายแล้วเขาตกลงมาตายใช่ไหม ถูกไหม
อืมแป๊บนึงนะอันนี้คือของ โอ้โห ประมาณนี้
เดี๋ยวกระดูกมาจากไหนไม่เป็นไรหรอกทำเป็นโมเดลได้
ไอ้จ้ามึงก็มาหยิบดิ
เอาเหรอ จบยัง
เจอเหล็ก
ทิ้งของไม่จำเป็นเท่าไหร่นะดินนี่ก็จำเป็นอยู่ เฮ้ยเขาเจออีกทางหนึ่งทางนี้เหล็ก มีหรือเปล่าวะตรงเนี้ย
เออกูก็เห็นตั้งนานแล้ว เดี๋ยวขอขุดเหล็กทางนี้ก่อน
โยนของทิ้งอันนี้ขยะไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นทอดกูหายทอดกูหาย
ท็อตมึงใช่นี้หรือเปล่า นี่ท็อต เอ้า
ไอ้โอ้เกือบตกโยนขึ้นมา4 อันเอง ขอไปได้ไหม อย่าดันกูตก ยังได้ขุดเหล็กไว้ยัง
พูดไปแล้ว
โอเคได้กี่ก้อนเองเอามาเผาก่อน มาสำรวจตรงนี้กัน
ก็เยอะอยู่นะ
มาจะเป็นแบบจุดแอบก็ได้
โอ้ย
เมียวเมียวอะไรกัน
ก็เผาเนื้อก่อนดีกว่า
ใช่เองเขามีเนื้อ10 ชิ้น โอเคชัดเจน
เฮ้ย มี
มีทางต่อแล้วก็มีเลวีนิดนึงมานะ
เอ้า ช่างมันเถอะเอาไว้ต่อตัว ไอ้จ้าไปไหนล่ะ
เหล็กเจอเหล็ก โอเค แค่หนึ่งก้อนไม่เป็นไรหรอก มึงทอดกูนิดเดียวก็หมดแล้ว เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว โอ้ iron กระบอกมือซอมบี้มา โอเค ขอเหล็กบ้าง ระวังเด้อฉันกันให้เขาด้วย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเองจะตายเหรอ
เดี๋ยวมึงรีบรีบ เร็วไอ้จ้ารีบรีบเผา กูเผาเองก็ได้วะ
บุกเข้าไปก่อน บล็อกทางไว้ก่อนอีกที
มึงบล็อกไว้แค่บล็อกเดียวเนี่ยนะ
เพื่อความปลอดภัยกูอุดทั้งหมดตรงนี้ก่อน เอากูเผาเนื้อหน่อย เองเราต้องแบ่งเนื้อกันนะ
เนื้อมึงมีตั้ง10 ชิ้นก็รีบๆเผาดิ
เขาขอกินก่อน วูดเยอะ เหล็กกู เอ็งมีเหล็กกี่ก้อนตอนเนี้ย
ห้าก่อน
คือตอนนี้เราต้องแบ่งกันแล้วนะ
เจอถ้ำใหม่
เขามีแปดก้อนเองมาเผาก่อนก็ได้นะ เราต้องแบ่งเนื้อกันด้วยอ่ะ เองมีเนื้อเท่าไหร่แล้วก็มีเหล็กเท่าไหร่โยนมาให้เขาเดี๋ยวเขาจะแบ่ง
โอ้โหมึงหยิบทั้งหมดเลย
ตามใจ ไม่ เองหิวหรือเปล่าเองเอา5 ชิ้นไปเลยตามใจเขามี4 ชิ้นตอนนี้ ถ้าเองหิวอ่ะ ก็เอาไปได้ เองโยนเหล็กมาให้เขาเขาจะแบ่ง ตอนนี้เขามี8 ก้อนก็แปลว่าเองจะได้กำไรแล้วเขาจะเสียกำไรไปนิดนึง โอเคถ้า คำนวณดูแล้วต้องเผาก่อน โอเคเผาไว้ก่อน
นะ
น้ำแช่พ่อหน่อย จะเอาขวดใหม่ให้พ่อขวดนึง
เองนี่เอา2 ชิ้นไป เองเดี๋ยวเขาเอาเหล็กก่อนนะแล้วก็แบ่งกันดูซิว่าจะได้กี่อันแล้วยังไง
อืม
ตอนเนี้ยคือ สร้างขวานหรือดาบดีวะ
นะ มา
เองเหล็กหนึ่งก้อนเนี่ยคือเขาเอาไปให้ใครดีวะมัน6ก้อน เองได้เหล็ก7ก้อนเขาได้เหล็ก6เอาไหม
นินจา ว่านะมาครับอ่ะค่อยเอาไปถ่ายทีหลังก็ได้เดี๋ยวเล่น The Mimic ให้จบก่อนแล้วค่อยมาถ่ายมาครับดีไหม
ไม่ครับ เขาให้เหล็กเอง7ก้อนแต่เขา6แต่แป๊บนึงนะขอพิจารณาก่อน คือเราสร้างบ้านให้ได้ก่อนไหม แล้วค่อยเนี่ย EP ได้ไหม
เพราะว่านะ เดี๋ยว
โอเค โอเคแป๊บนึงนะ โต๊ะครับก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวมาครับเนี่ยค่อยเอาไว้ทีหลัง ละกัน นะคะเดี๋ยวเล่น The Mimic จบอ่ะเดี๋ยวค่อยมาไปเล่น EP 1ใหม่ เพราะว่าเขาจะยังไม่พร้อมตอนนี้นะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บาย